สวัสดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะผมกับอยู่วัดปูอยู่อำเภอกูแก้วครับผม จะมาตามเลขพ่อใจดีให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ งวดที่แล้วก็บอกเขาครับผมก็ถือว่าแฟนคลับถามหาหลายอยู่ครับผม ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผมเด้อ นี่ครับผมตามเลขพ่อครับผม พึ่งพลาดครับผมเนาะพ่อเนาะสวัสดีครับผมพ่อครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี เอฟ ซีทุกคนเด้
เป็นเลขพ่อครับผม
อ
เป็นเลขพ่อผมมันบ่ครับผม
สวัสดีสวัสดี บ่มาแล้วบ่บ่กลับคือกันน่ะ
งั้นบ่พ่อ
เลขซุ่มของพ่อมันบ่เข้าแล้วกันมันได้กลับ
พ่อครับผม น้ำใจครับผมเนาะ
ขอบใจหลายๆนี่ละเงินประหัตให้ได้นี่เด้อ
ครับผมพ่อ ครับผมครับพ่อ
น้ำใจของประหัต
ครับผมพ่อครับ เป็นได้พ่อคือว่า ถือบ่พ่อ บ่ถือเนาะงวดที่แล้วให้ผมมา
บ่ถือ
ครับผมพ่อ
เลขมันออกผิดป้อม
ครับผม
ผิดหลัก
<laughs>
เคยมาประจำจะได้ยัง แว่ไว้ไม่เอาตัวเก่ามาออกไม่เลย
สงสัยมันสัญจรนะพ่อเนาะครับเนาะ
นั่นแหละมันสัญจรนั่นแหละ
ครับผม เลขสัญจรครับผม
ใจอ่อนไปแล้วว่าสิบ่ปล่อยอีกไปเลย
<laughs> ว่าเป็นยังครับผมพ่อแฟนคลับถามหาหลายอยู่ครับผมมีเขาเนี่ยผิดแน่ครับผมเนาะแต่ว่าส่วนมากเลขพ่อจะเขาครับผมพึ่งผิดงวดเมื่อกี้งวดเดียวครับผมเนาะปักหลักสิบครับผมผมทายมาหกงวดครับผมเนาะทายมาหกงวด
มันบ่ถือ
จับคู่เข้าสี่งวดครับผม ไม่เข้ามาสองงวดแต่ว่าปักหลักสิบบนครับผมพลาดแค่งวดเมื่อกี้งวดเดียวครับผมเด้อ มื้อนี้ครับผมเนาะจะมาตามเลขพ่อให้แฟนคลับทั้งช่องต่อครับผม บ่บอกอะไรครับผมพ่อแค่นี้เลยครับผมพ่อ
หืม
พ่อเขียนให้เลยครับผมลายมือพ่อเลยครับ ครับผม
เบิ่งตัวอย่างกัน
ครับผมพ่อ
ตัวอย่าง
ตัวอย่างที่พ่อ
เห็นมาอย่างดี
อ๋อ
เบิ่งด้วยกัน
นี่ครับผมเนาะ วิ่งหลักสิบบนครับผม ห้ากับหกครับผมเนาะ ล่างศูนย์กับเก้าครับผมเด้อ
หลายตัวหลายตัวหมดวะ
นี่ครับผมเนาะ บ่หลายดอกพ่อครับผมกันว่าปักหลักครับผมพ่อ เพราะว่าแฟนคลับทั้งช่องผมเก่งอยู่ครับผมพ่อเนาะ <laughs> แฟนคลับเก่งอยู่ครับผม ถ้าชอบตัวไหนก็ตัดเล่นเอาครับผมเด้อไม่ได้ซื้อทุกตัวครับผมเนาะถ้าอยากซื้อทุกตัวก็ได้ครับผม นี่ที่พ่อ
เดี๋ยว
อืมครับผม งามอยู่ครับผม นี่ครับ นี่ครับผมเนาะเลขพ่อครับผม
มัน มันเคยเข่าเขาก็ว่าผิดว่างั้นล่ะ
ครับผมพ่อแม่นอยู่
บ้านนี้ก็สิบ่เข้าอยู่บ่ซั่นนี่
เขาพ่อเขางวดนี้ละเขาต่อครับผม
อืม
พลาดเพียงงวดเดียวครับผมเนาะบ่เป็นหยังครับผมเพราะว่าแฟนคลับทั้งช่องก็ถามมาหลายครับผมมาตามพ่อใจดีให้แน่ครับผมเนาะ นี่ครับ
เขียนก็เขียน
ครับผมพ่อแค่นี้นะครับผม
มันก็บ่เขียนเอาโลดวะ
ให้ลายมือพ่อแหละครับผม <laughs> ลายมือพ่อเลยครับผม
อืม เขียนก็เขียน
ครับผม
เอาแมนแมนเด้อเอาแมนแมนเด้อ
ครับผม
เอาเวียงกันเนาะ
ครับผมพ่อ กันนี่ครับผมเนาะ ปูอำเภอกูแก้วครับผมกำลังสั่งหอระฆังครับผมเด้อ นี่ครับผม บอกบุญพัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ นี่ครับ
ยังมา
นี่ครับผม หลังจากปูสร้างซุ้มประตูครับผมเนาะ ซุ้มแรกกันแล้วล่ะครับผม ซุ้มใหญ่ งบประมาณการสร้างสองแสนหกกว่าๆครับผมเนาะ ซุ้มน้อยหนึ่งแสน สองหมื่นกว่าๆครับผม ก็ขอ อนุโมทนาบุญสาธุแฟนคลับทางช่องครับผมเนาะ รอบนี้ปูจะสร้างหอระฆังครับผม นี่ครับ ไก่พอเขียนให้ครับผม ปักหลักสิบบนครับผมเด้อหกกับห้าครับผมเนาะ หกกับห้าหลักสิบบนครับ นี่ครับผม เอาลายมือพอครับผมเนาะ ผมว่าแฟนคลับทั้งช่องผมเก่งอยู่ครับผม มักกะ คัดเอาครับผมเนาะ คัดเอาครับ
คือเขาจะกลับก็กลับเอา
ครับผมพ่อ
เนาะ
คัดเอากลับเอาครับผมมักตัวใดก็เบิ่งเอาครับผมเนาะ ก็ให้เป็นแนวทางครับผมก็ถือว่าเลขพ่อ
แนวทางเป็นแนวทางคือ
ครับผมพ่อก็ถือว่าเลขพ่อนี่ เขาดีอยู่ครับผมตั้งแต่ทายทับมากครับผมเนาะ อืมครับผม บนนะครับผมเนาะ เรียนหกครับผม กับห้าครับหลักสิบบน หกศูนย์ หกหนึ่งหกสามหกสี่หกแปดหกเก้าครับ หาหลักหาก็มีหาศูนย์หาสามหาแปด หาสองหาสี่หาเก้าครับผมเนาะ นี่ครับผม แต่แฟนคลับทางช่องพิจารณาเบิ่งครับผม พิจารณาดูครับผมเด้อ เลขอาจจะหลายคู่เนี่ยครับผมเนาะ แต่แฟนคลับทางช่องคัดออกครับผม บอกคนก็ว่าเลขหลายคู่ครับผมเนาะ เลขหลายคู่ก็คัดเอาครับผมถ้าชอบตัวไหนก็เล่นตามตัวนั้นครับผมเนาะ ประมาณนี้ครับผม วิ่ง ศูนย์กับเก้าล่างครับผมเนาะศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดครับผม เก้า หนึ่งเก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดครับผมเด้อ
มาเลยเนาะ
ครับผมพอ
ว่าเบิ่งกันต่อ
ครับ
เน้นเบิดแล้วนี่
ครับผมพ่อ
มัก มักหมดแต่ว่ามันว่ามันคัดเลือกมาให้แล้วล่ะนี่
ครับผม
มันบ่บ่มักกะ คันบ่มักกะผ่านไปตัว
<laughs> ครับผมพ่อแม่นอยู่ครับผม ให้เป็นแค่แนวทางครับผมเนาะ
ผู้ ผู้เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นบ่มักกะเพิ่นผ่านไป
ครับผมพ่อแม่นอยู่ครับผมบ่มักกับพันใดครับผมเด้อเลขอาจจะหลายคู่เนี่ยแต่ว่า กะเขาก็ถือว่าบ่เป็นหยังครับผมเนาะก็ถือว่าถ่ายมาหกงวดครับผมถ่ายมาหกงวดเข้ามาสี่งวดครับผมเนาะแต่ว่าหลักสิบบนพลาดงวดเดียวครับผมงวดที่แล้วนี่
เป็นแนวทางคือ
ครับเอาครับผมบาน นี่ที่พ่อ
แล้วก็หาเทศเอาบาด
ครับผมวันที่สิบหกครับผมเนาะ ทับเก้าทับ หก ห้าครับผม ครับผมเนาะ หลักสิบครับผม
นะครับมักนำบ่ล่ะ
ผมกะ
<laughs> เป็นแนวทางเป็น
<laughs> บ่ค่อยถือเที่ยครับผมพ่อผมกับ
นี่เบิ่งเป็นแนวทาง
ครับผมลดลงเด็ดหน่อยลงกว่าเก่าครับผมเมื่อก่อนงวดละสี่หมื่นห้าหมื่นครับผมเนาะลดลงเดือนละหมื่นกว่าครับผมเพราะว่าผมบ่ค่อยถือเลขช่วงนี้ ขนาดแม่ผมบอกสามสองกับสองหนึ่งครับผม
อืม ก็บ่เอาคือเก่า
บ่เอาครับผมพ่อเมื่อก่อนก็บอกแปดสามแปดสี่บ่เอาครับผมพ่อ
เหมือนกันเลย
ผมบ่เชื่อไผแม่พ่อ <laughs> แล้วมาได้ขึ้นกับแม่เพิ่นแม่เพิ่นถือทุกงวดครับผมเจแดงครับผม
อืมได้เลย
นี่ครับผมเนาะ หลักหกก็มีหกศูนย์หกหนึ่งหกสามหกสี่ครับผม หกแปดหกเก้าครับผมเนาะ แล้วก็หลักหาครับผมก็มีหาศูนย์หาสองหาสามหาสี่หาแปดหาเก้าครับผม
มาเปิดว่าแม่น
เน้นให้ หลักหกก็มีหกหนึ่งหกสี่หกเก้าครับผมหลักหาก็มี หาสองหาสี่หาเก้าครับผมเด้อ ล่างครับผมเนาะ นี่ครับผม
อืม
ล่าง
อืมตัวหนึ่ง
ศูนย์กับเก้าครับผม ตัวแรกพอ นี่บอก
ขีดตัวนี้ไปอีกนั่น
นี่บอกพอ
หาศูนย์
อ๋อครับผม นี่ครับ ล่างก็มีศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดครับผม เก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดครับผมเนาะนี่ครับผมตามนี้แล้วครับผม
มักก็จังเอาบ่มักก็ผ่าน
นี่พ่อตรงก็เลขถูกของปูเด้
อืม
นี่ครับผมของของปูอ่า
เวลา พอพอเฮ็ดไว้แล้วมันมันจุดถูกแล้วมาท่วมพอดีนะ
ครับผม นี่ครับผมเนาะเลขถูกปูครับผมดูอำเภอกูแก้วครับผมนี่ สี่ห้าสองผมนี่ครับห้าสองห้าสี่นะพอเนาะ
อืม
ตรงกันครับผม นี่ครับ ก็นี่ครับผมเนาะเลขบัญชีปูอยู่อำเภอกูแก้วครับผมนี่ครับ รวมสร้างหอระฆังใดครับผมเด้อ บอกบุญพัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ ศูนย์สองศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดสี่สามสามครับผมธนาคารสกส สาขาอำเภอกูแก้วพระบุกลาครับผมเนาะ นี่ครับผม ของปูครับผม อันนี้ของพ่อใจดีครับผมเนาะ นี่ครับแคปหน้าจอครับผม ตามนี้ครับผมเด้อ เลขถูกปูแม่นนะพอเนาะ
อืมแม่น
ครับผมเขามาสี่งวดติดต่อกันแล้วครับผมนี่
มาท่วมพอดี มาท่วมกับหลักนี่พอดี
ครับผม นี่ได้นี่ได้พอตรงกันนะพอเนาะหกหนึ่งครับผมนี่
ท่วมกับ ตรงกัน
หลักหกมีหกหนึ่งครับผม นี่ครับ มีเก่าซีเนาะพ่อ
อืม
ล่างมีเก่าซีครับผมตรงกันครับผม ตามนี้ครับผมเนาะ กระสุดท่านี้ครับผมก็ขออวยพรให้แฟนคลับทางช่องที่เมืองคลิปนี้ครับผมแค่เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมเด้ออย่าเจ็บอย่าจนครับผมเนาะโชคโชคมันมันครับผมร่ำรวยทุกคนครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม
ใส่วิจารณญาณบ้างเด้อ เอฟ ซี
<laughs> ครับผมพ่อ
อืม